คุณเด็ดดอกไม้ที่งดงามที่สุดในเมืองเพลิแกนมาแล้ว ทีนี้คุณก็ต้องดูแลมันด้วยทั้งหมดที่มีในหัวใจ
โอ้ย
เข้ามาสิ ยินดีต้อนรับสู่ กระท่อมแสนโทรมของผม นี่คือโต๊ะทำงานของผมเอง ผมใช้เวลาส่วนใหญ่นั่งอยู่ตรงนี้นี่แหละ ตั้งแต่ผมจำความได้ ผมก็อยากจะเป็นนักเขียนมาโดยตลอดเลยล่ะ ผมเคยบอกคุณไปหรือยังนะ ว่าทำไมผมถึงมาอยู่ที่นี่ตัวคนเดียว ที่ผมต้องการอยู่อย่างสันโดษริมทะเล ก็เพื่อให้ผมได้ตั้งสมาธิกับการสร้างแรงบันดาลใจให้กับงานเขียนได้ดีขึ้นนะ ทุกคนที่บ้านบอกว่าผมมันโง่ และไม่มีวันที่จะเป็นนักเขียนได้ คุณเชื่อไหม พวกเขาบอกว่าในนักเขียนทุกหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จจะต้องมี 1,000 คนที่ล้มเหลวอย่างน่าสมเพช เป็นการมองโลกในแง่ร้ายและป่วยจิตสุดๆ ผมเห็นมันในดวงตาของคุณ คุณเชื่อมั่นในตัวผมสินะ คุณ นั่นคือแรงบันดาลใจเลยล่ะ นี่คือสิ่งที่ผมกำลังค้นหาอยู่ ขอถามหน่อยสิ คุณชอบหนังสือแบบไหนกัน ลึกลับเหรอ มันก็เป็นแนวที่น่าตื่นเต้น ผมจะจำเอาไว้ เลิกคุยเรื่องของผมดีกว่า คุณคงจะมีความรู้เรื่องต้นไม้เยอะมากแน่ๆ ใช่ไหม ถ้าไม่รังเกียจ ช่วยดูดอกกุหลาบดอกนี้ให้หน่อยได้ไหม ผมว่ามันอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย
ไง ผมจะไปรับออเดอร์อีกสักแป๊บนะ
สวัสดี น่าแปลกใจอะไรแบบนี้ ผมมาหยุดพัก หลังจากที่เขียนนิยายมา 8 ชั่วโมงติด บาร์เทนเดอร์ ขอเบียร์ที่ดีที่สุด 2 แก้ว
นี่ครับของที่สั่ง
เดี๋ยวก่อน ผมขอดื่มอวยพรให้กับ อ๋อ เพื่ออนาคตแห่งความสามัคคีของชุมชน เป็นความคิดที่ดีอะไรขนาดนี้ แด่เมืองเพลิแกน แรงอยู่นะเนี่ย อ๋อ มีคนอยู่ตรงนั้นสินะ ขอบคุณนะ มันก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นหรอก แต่ ผมสนุกมากตอนที่ได้เล่นมัน ผมใช้เวลาทั้งวันทั้งคืน พยายามเขียนหนังสือให้เสร็จ มันทำผมแทบบ้านะ ผมจะพักแค่ตอนที่ผมอยากจะพักเท่านั้นล่ะ ยังมีงานที่ต้องทำอีกมากมาย และเงินในบัญชีของผมก็เริ่มจะหมดแล้วด้วย บางครั้งผมก็อยากจะทิ้งงานทั้งหมดแล้วไปเป็นชาวไร่เหมือนคุณนะ คุณพูดถูก ผมก็แค่อยากระบายนะ ที่ผมบอกนะ มันหมายความว่าผมแค่ต้องการพักจากความกดดันนี้บ้าง เหมือนนักโทษที่ต้องการมีชีวิตอิสระสักนิด ประมาณนั้น <sighs> โทษทีนะที่บ่นให้ฟัง ตอนนี้ผมแค่ต้องการใครสักคนมารับฟังนะ หลังจากนี้ก็เหมือนกัน มาได้จังหวะเลย ผมรู้สึกโล่งใจมากๆเรื่องหนังสือนะ มันเหมือนกับยกภูเขาออกจากอกเลย เอาล่ะ ผมควรจะเริ่มการอ่านหนังสือแล้วล่ะ อวยพรให้ด้วยนะครับ สวัสดีตอนบ่ายทุกคน ตั้งแต่ผมยังเป็นเด็ก ผมมีความฝันว่าสักวันหนึ่งจะต้องเป็นนักเขียนให้ได้ พอเวลานั้นมาถึง ผมได้ออกจากบ้าน เริ่มเดินทางจนได้มาถึงที่นี่ ผมถูกบางอย่างดึงดูดด้วยความสงบของหมู่บ้าน และหวังว่าความเรียบง่ายของที่นี่จะทำให้งานเขียนของผมลุกเป็นไฟขึ้นมาได้อีกครั้ง หลังจากใช้เวลาเขียนอยู่นาน ผมขอภูมิใจนำเสนอนวนิยายเรื่องแรกของผมเอง การเจริญรุ่งเรืองและการล่มสลายของดาวเยสโซ มันเป็นมหากาพย์ไซไฟที่แปลกใหม่เกี่ยวกับระบบดาวเคราะห์นะครับ บทที่หนึ่ง ผู้บัญชาการยัดคินก้าวข้ามฝ่าซุ้มประตูทองคำ จากนั้นประตูก็ได้ปิดไล่หลังเขา วันนี้เป็นวันแรกของเขาบนดาวเยสโซ และเหล่า 14 พันธมิตรที่ได้รับการเชิญไปยังแกรนด์สไปร์ และดวงจันทร์ดวงที่ 7 แห่งขอบฟ้า ด้านทิศใต้ของดาวเยสโซ มีการเปลี่ยนแปลงที่น่ากลัว เหตุการณ์นั้นเองทำให้ผู้บัญชาการยัดคินไม่ทันได้ตั้งตัว ทั้งหมดนี่เป็นเนื้อหาโดยสรุปครับ ผมจะวางขายหนังสือพร้อมกับลายเซ็นของผมไว้ที่โต๊ะด้านหน้า ขอบคุณที่มาร่วมงานนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ขอบคุณมากๆ รู้ไหม ผมได้ไอเดียเรื่องไซไฟนี้มาจากคุณเลยนะ จำได้ไหม นั่นเลยเป็นเหตุผลที่ผมทุ่มเทให้กับมันเยอะมาก ก็เพื่อคุณ เฮ้ ดูนี่สิ ผมต้มเรือพายที่มันลอยมาอยู่หน้าบ้านผมด้วยล่ะ เจ๋งใช่ไหมล่ะ ช่วยเป็นเกียรติในการออกเดินทางครั้งแรกของคุณหน่อยได้หรือเปล่า หนังสือของผมก็วางขายไปสักพักแล้ว มันก็ไม่ได้ขายดีอะไรมากนักหรอก แต่มันได้คะแนนวิจารณ์จากพวกนักวิจารณ์ดีอยู่นะ ผมทำมันไม่สำเร็จหรอก ถ้าไม่ได้กำลังใจจากคุณ แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ถูกหรอก ยังไงผมก็ทำมันสำเร็จอยู่ดี แต่ผมรู้สึกปลื้มมากเลยล่ะ ที่คุณเชื่อมั่นในตัวผม เชื่อในวิสัยทัศน์ของผม และก็ คือว่านะ จะพูดยังไงดีล่ะ ก็นะ พวกเราก็เป็นเพื่อนกันมาสักพักแล้ว แต่ผมก็ไม่มั่นใจว่าคุณจะคงรู้สึกแบบนั้นอยู่หรือเปล่า ไม่ผมไม่ได้อยากจะตัดความสัมพันธ์ของเราหรอกนะ แต่มัน ตรงกันข้ามเลยล่ะ จะพูดยังไงดี มันพูดไม่ออกคือแบบ คุณกำลังตัวสั่นน่ะ ผมกังวล คุณอาจไม่รู้สึกแบบนี้กับผู้ชายคนอื่น เราควรจะกลับก่อนที่ลมทางใต้จะพัดมาดีกว่า พอมองดูหมู่บ้านจากตรงนี้แล้ว มันก็ดูเหมือนกับบ้านขึ้นมาเลย <sighs> นี่มันวันอะไรเนี่ย ผมเพิ่งได้รับข่าวที่น่าตื่นเต้นมาละ คือมันก็เป็นเรื่องเล็กๆแล้วนะ แต่ว่าผมได้รับเชิญให้ไปร่วมทำทัวร์อ่านหนังสือสำหรับ หนังสือของผมนะ ผมจะไปสักอาทิตย์หนึ่ง คุณจะโอเคไหม <laughs> อันนี้ก็ดีนะ แต่ว่าอย่าตื่นเต้นนักเลย ผมจะเขียนจดหมายหาคุณทุกวันเลย จะคิดถึงคุณให้มากๆด้วย ผมต้องไปพรุ่งนี้ตั้งแต่เช้า ต้องไปจัดกระเป๋าแล้ว ผมกลับมาแล้ว อ๋อ ผมคิดถึงคุณจังเลย แค่เมืองใหญ่เมืองเดียว ผมก็ว่าพอแล้วล่ะ ผมอยากจะกลับมาอยู่กับคุณที่นี่มากกว่า เอาล่ะ ผมคิดว่ากิจวัตรประจำวันแบบเดิมกลับมาแล้ว ผมมีงานบ้านที่จะต้องสะสาง มันรู้สึกดีนะที่มีเพื่อนสนิทแบบคุณ